วันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ออกปีพศสองพันห้าร้อยแปด เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์บล็อกไม่ผ่าปากเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลจังหวัดปัตตานีนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาราคานิยมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมกันนะบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงใบหูท่านนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาบริเวณตรงใบหูท่านนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับผมแนวเฉียงคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงหน้าผากท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณนะครับผมตรงพื้นเส้นลวดหน้าผากท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมหลายๆเส้นนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูนะครับผมเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับผมแนวเฉียงลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดนะครับผมตรงแขนท่านบริเวณนะครับผมตรงพื้นแขนท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นแขนท่านเลยนะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมลักษณะเส้นแตกเนี่ยจะเป็นตัว Y นะครับผมแล้วก็มีขีดลงมาลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตัวช้างนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายบริเวณตรงตัวช้างมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับผมติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมเป็นเส้นลวดแนวเฉียงลักษณะแบบนี้นะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวาบริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวงองูเนี่ยจะมีเส้นแตกบางๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดแตกบางๆนะครับคมขึ้นมาออกจากเส้นลวดตัวงองูลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นมุมด้านบนนะครับผมฝั่งซ้ายบริเวณนะครับผมตรงพื้นมุมด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมเห็นไหมจะมีเส้นลวดโค้งๆนะครับผมเป็นเส้นลวดยาวนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับโค้งยาวลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลาง บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกบางๆนะลักษณะคล้ายๆเป็นโค้งวงเล็บนะครับเข้ามาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สองในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะเส้นลวดอักขระมุมฝั่งขวาด้านบนบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยตรงปลายเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแนวนอนนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะมีเส้นแตกออกมาจากปลายเส้นลวดอักขระนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะลำตัวองค์พระนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวาบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวาเนี่ยจะมีขีดสั้นๆนะครับผมบางๆนะเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมจะเป็นขีดสั้นๆนะครับบางๆคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอ่าอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมบริเวณมุมล่างตรงกลางนะบริเวณตรงเส้นลวดตัวสอสารานะครับผมมุมล่างตรงกลางบริเวณตรงนี้เห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเชื่อมติดกันนะครับผมติดกับตัวหนังสือนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูจอดนะครับผมมุมนะด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูจอดนะมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูจอดเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้ความสำคัญนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับผมบริเวณตรงตัวตัดกัน บริเวณด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญตัวตัดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตรงมุมนะฝั่งซ้ายด้านบนนะลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือตัวตัดนะมุมนะครับผมตรงกลางมุมฝั่งซ้ายอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะจะหนาหน่อยนะครับผมเห็นไหมอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะอ่ะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับผมตัวตัดเนี่ยมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้ความสำคัญอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางนะมุมฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเหรียญรุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงตูดเหรียญมุมล่างนะครับผมฝั่งขวาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับผมฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะสวัสดีครับผม